เทศบาลนครตรังขอเชิญทุกท่านมาฉลองเทศกาลตรุษจีน ในงานตรุษจีนนครตรัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนพระรามหก หน้าหอนาฬิกา ถึงหน้าศาลากลางจังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ชมการประกวดเขียนพู่กันจีน การประกวดหนูน้อยอั่งเปา การประกวดขับร้องเพลงจีน การออกร้านจำหน่ายอาหารกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้า พิธีไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอีย เทพเจ้าแห่งโชคลาภ และชมนิทรรศการ การเขียนคำอวยพรภาษาจีน พร้อมรับคำอวยพรจีน เสริมสิริมงคลได้ทุกค่ำคืน พิเศษวันชิวอีกวันปีใหม่ ชมการสาธิตการทำขนมอี ขนมมงคลคู่เทศกาล พร้อมชิมฟรี ร่วมสืบสานตำนานตรุษจีน โดยดรสัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง
甜蜜笑得多甜蜜。